ท่านประธานที่เคารพครับกรวีร์ ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดอ่างทองครับ ผมขออนุญาตที่จะได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายต่อญัตติ ที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้เสนอต่อสภาเป็นญัตติด่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาป้องกันความรุนแรงในโรงเรียนต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้เสนอญัตติด่วนดังกล่าวและต้องขอบคุณท่านประธานครับที่เปิดโอกาสให้เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายอย่างกว้างขวาง ผมได้ฟังเพื่อนสมาชิก จากทั้งซีกของฝ่ายค้านแล้วก็ฝั่งของรัฐบาล ผมเชื่อว่าสภาแห่งนี้เห็นตรงกันครับ พวกเราในฐานะที่เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนเห็นตรงกัน ว่าโรงเรียนนั้นควรที่จะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย โรงเรียนควรที่จะเป็นสถานที่ที่ลูกหลานของพวกเราไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใดในประเทศนี้ก็แล้วแต่ เขาควรที่จะไปโรงเรียนด้วยความสุข ควรที่จะไปโรงเรียนโดยปราศจากความหวาดกลัวที่จะต้องไปเจอเหตุความรุนแรงต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในโรงเรียน และผมเห็นด้วย กับข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกหลายข้อครับ ที่ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะผลักดันให้มีหน่วยงานต่างๆของรัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขคุณหมอที่จะต้องเข้ามาช่วยกันเพื่อที่จะมาช่วยกันในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว และต้องขอบคุณครับที่ข้อเสนอต่างๆที่เราจะเสนอกันผ่านสภาผู้แทน ในวันนี้นั้นจะนำเสนอต่อไปยังรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปในอนาคต ผมอยากจะ นำเสนอกับท่านประธานในระยะเวลาสั้นๆตรงนี้ครับ ผมเองได้เพิ่งจะได้รับคำร้องเรียนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง เป็นโรงเรียนเล็กๆในต่างจังหวัดในเขตพื้นที่ที่จังหวัดอ่างทองก็มีเหตุการณ์บูลลี่กันในโรงเรียน และเด็กที่ก่อเหตุนั้นก็เป็นเด็กอายุเพียงแค่ 7-8 ขวบครับอยู่แค่ป.1 นะครับที่ไปก่อเหตุความรุนแรงภายในโรงเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนผู้ปกครองในโรงเรียนเนี่ยอดรนทนไม่ไหวมาหารือมาปรึกษากับผู้แทนว่าจะช่วยกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยในโรงเรียนได้อย่างไร ผมเองได้ประสานกับทางโรงเรียนครับได้ประสานกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อที่จะได้เข้าไปรับฟังปัญหาแล้วก็จะหาแนวทางป้องกันปัญหาต่อไปในอนาคตก็ทราบถึงข้อจำกัดครับ ก็ได้รับฟังปัญหาจากคุณครูมาว่ามีปัญหามีอุปสรรคใดบ้างคุณครูก็สะท้อนปัญหามาประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือวันนี้เวลาที่คุณครูเองซึ่งถือว่าครูประจำชั้นครูผู้สอนเนี่ยเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดเขาจะรู้พฤติกรรมของเด็กครับว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมอย่างไรมีพฤติกรรมชอบแกล้งเพื่อนชอบบูลลี่เพื่อนใช้ความรุนแรงต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วหรือเปล่า ตอนนี้คุณครูเองถึงแม้ว่าอยากที่จะประเมินและอยากที่จะส่งตัวเด็กเหล่านี้ไปเข้าทำการรักษาเข้าไปหาจิตแพทย์เข้าไปพบแพทย์ทำไม่ได้ครับ ต้องให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ย ให้ความยินยอมให้การอนุญาตเสียก่อนซึ่งก็กลายเป็นปัญหา เอาละหลังจากที่คุยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองอนุญาตส่งไปที่โรงพยาบาลครับ ส่งไปที่โรงพยาบาลท่านประธานทราบไหมครับโรงพยาบาลเล็กๆในต่างจังหวัดไม่มีแพทย์เฉพาะทาง ก็ต้องรอที่จะส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลของที่จังหวัดอีก ผมก็ถามและคิวรอนานแค่ไหนครับ3 เดือนครับกว่าที่จะได้คิวในการรับในการปรึกษาทางจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการเฉพาะด้าน คำถามก็คือแล้วภายใน3 เดือนนั้นเนี่ย เราจะปล่อยให้เด็กคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้เราจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำขึ้นอีกอย่างนั้นเหรือครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและได้รับเป็นเสียงสะท้อนออกมาจากคุณครูที่อยู่ที่หน้างานที่โรงเรียน นอกจากนั้นครับเรื่องที่พวกเราในสภาแห่งนี้เสนอกัน เรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านทางอำเภอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางแพทย์ทางสาธารณสุขทางพัฒนาสังคมที่จะเข้าไปช่วยเหลือในการดูแลก็ต้องยอมรับครับ หน้าที่หลักต่างๆของหน่วยงานต่างๆเหล่านี้งานประจำเขาก็มีมากอยู่แล้ว ลำพังที่จะให้โรงเรียนให้คุณครูไปประสานงานการตอบรับในการทำงานร่วมกันตรงนี้ก็เกิดปัญหาในการปฏิบัติ ที่หน้างานที่หน้าโรงเรียนจริงๆ ปัญหาต่างๆเหล่านี้คือปัญหาที่เสียงของคุณครูที่ทางกระทรวงศึกษาควรที่จะต้องรับฟังครับและไปหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เจตนาของสภาผู้แทนแห่งนี้ที่เพื่อนสมาชิกได้นำเสนอกันมาตรงนี้เนี่ยให้มันเกิดผลขึ้นจริงให้ได้และประการสุดท้ายครับนั่นก็คือหน้าที่ของคุณครูในวันนี้ที่โรงเรียน ผมอยากจะชวนท่านประธานลองนึกภาพนะครับโรงเรียนที่ต่างจังหวัดผมเป็นผู้แทนบ้านนอกครับมีโรงเรียนมากมายครับที่มีเด็กนักเรียนอยู่ที่ประมาณ20กว่าคน30คน ผมไปเยี่ยมที่โรงเรียนครับมีคุณครูที่เป็นข้าราชการคนเดียวไม่มีผู้บริหารครับมีครูอัตราที่เป็นครูผู้ช่วยสอนอีก1คนและนักการภารโรงอีก1คนทั้งโรงเรียนมี3คนครับและหน้าที่ลำพังเฉพาะที่สอนให้ตั้งแต่เช้าจนไปถึงเย็นเนี่ยก็ทำด้วยความยากลำบากอยู่แล้ว และไหนที่จะเป็นภาระของคุณครูที่ต้องเพิ่มมากขึ้นในการดูแลป้องกันเรื่องของความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นภายในโรงเรียนอีกเหล่านี้คือภาระคือหน้าที่ของคุณครูที่ต้องไปเพิ่มให้เขาทั้งสิ้นก็อยากที่จะให้ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องให้การสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะช่วยกันในการป้องกันปัญหาเหล่านี้ต่อไปในอนาคตและท้ายที่สุดนะครับ ผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกนะครับและเป็นเรื่องจริง ว่าการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในโรงเรียนเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุครับโรงเรียนเป็นเพียงแค่สถานที่ที่เหตุมันเกิดขึ้นเท่านั้น แต่ปัญหาความรุนแรงนอกเหนือจากที่โรงเรียนเนี่ยมันเกิดเหตุสั่งสมมาจากครอบครัวจากบ้านจากชุมชนจากสังคมรอบๆตัวของเด็กทั้งนั้นดังนั้นอย่าปล่อยให้ภาระหน้าที่ตรงนี้เป็นเพียงหน้าที่ของโรงเรียนอย่าปล่อยให้เรื่องนี้อยู่บนบ่าของคุณครูแต่เพียงลำพังครับทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นที่ต้องมาช่วยเหลือเพื่อที่จะสร้างอนาคตเพื่อที่จะดูแลลูกหลานของพวกเราให้ดีมากขึ้นกว่านี้ขอบคุณท่านประธานครับ
ต่อไปขอเชิญคุณทิศนาชุนหวันครับ
อ้าวเชี่ย
ดิฉันพูดได้แล้วนะคะ เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษณาชินวรรณสสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขต2หรือเขตปทุมวันสาทรและราชเทวีพรรคก้าวไกลค่ะ ในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะดิฉันเห็นว่าไม่ควรลดโทษ ขออภัยค่ะลดอายุหรือเพิ่มโทษเด็กและเยาวชนค่ะหรือการยกเลิกกฎหมายเยาวชนเพราะในทางอาชญาวิทยาและหลักสากลทั่วโลกมองว่าเด็กและเยาวชนเป็นวัยที่ยังอ่อนต่อประสบการณ์และขาดความคิดเห็นอย่างเป็นเหตุเป็นผลค่ะซึ่งแตกต่างจากผู้ใหญ่นะคะซึ่งอยู่ในวัยคึกคะนองอยากรู้อยากลองเขาอาจจะทำผิดพลาดไปค่ะท่านประธานฉะนั้นการลงโทษเด็กและเยาวชนจึงควรเป็นการให้โอกาสแก้ไขฟื้นฟูนิสัยและพฤติกรรมค่ะดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าสังคมกำลังตั้งคำถามถึงกรณีเยาวชนที่ก่อเหตุโหดร้ายเกินความเป็นเด็กและเยาวชนเช่นเหตุกราดยิงที่สยามพารากอนอันนี้เป็นเขตที่ดิฉันได้รับเลือกตั้งมาเองนะคะป้าบัวผันและเหตุการณ์แทงเพื่อนนักเรียนมัธยมพฤติการแห่งคดีเหล่านี้ถ้าจะต้องพิจารณาโทษแบบผู้ใหญ่หรือไม่ดิฉันมองว่าในส่วนนี้มีกฎหมายที่กำหนดขั้นตอนและมาตรการให้ผู้พิพากษาสามารถที่จะใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาคดี จากการกระทำและผลของการกระทำได้ค่ะโดยกฎหมายดังกล่าวจะเป็นบทบัญญัติที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัววิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว 2553 มาตรา 92 วรรค 97 วรรค 2 คดีอาญาที่อยู่ในอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัว ถ้าศาลเยาวชนและครอบครัวพิจารณาโดยคำนึงถึงสภาพร่างกายสภาพจิตสติปัญญาและนิสัยแล้วเห็นว่าในขณะกระทำความผิดหรือในระหว่างการพิจารณาเด็กหรือเยาวชนที่ต้องหาว่ากระทำความผิดมีสภาพเช่นเดียวกับบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปให้มีอำนาจให้สั่งโอนคดีไปในพิจารณาในศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีธรรมดาได้อยู่แล้วนะคะดังนั้นแล้วบทบัญญัติของกฎหมายที่มีแต่เดิมก็เพียงพอต่อการที่จะบังคับใช้กฎหมายให้มีความเท่าเทียมและเหมาะสมกับสภาพการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นอย่างกรณีข้างต้นศาลอาจใช้ดุลพินิจพิจารณาว่ามีการเตรียมการวางแผนไว้หรือไม่มีการตระเตรียมหรือไม่พฤติกรรมที่ก่อเหตุทารุณกรรมโหดร้ายเกินกว่าที่เด็กและเยาวชนปกติจะกระทำหรือไม่ด้วยสภาพจิตสติปัญญานิสัยและร่างกายสมควรจะดำเนินคดีโดยใช้มาตรการแบบเด็กหรือไม่ค่ะเรื่องเหล่านี้ต้องกล่าวว่าในศาลหากกฎหมายไม่ได้เปิดช่องเอาไว้แล้วดิฉันจึงขอยืนยันว่าไม่จำเป็นที่จะต้องปรับอัตราโทษของเด็กและเยาวชนให้เพิ่มขึ้น ทั้งควรให้น้ำหนักและพิจารณาถึงสาเหตุและการกระทำความผิดของเด็กและสภาพแวดล้อมที่กล่อมเกลาตัวเด็กเป็นสำคัญทั้งนี้เพื่อคุ้มครองเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่อีก10ล้านคนในประเทศนี้ค่ะถ้าหากอ้างอิงถึงอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กหรือที่เรียกว่า Convention on the Rights of the Child CRC ที่เป็นสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนที่ได้รับรองสัตยาบันในประเทศไทยแล้วในปี 2535 และได้มีการยอมรับทั่วหน้าในระดับสากลค่ะโดยอนุสัญญาดังกล่าวได้ระบุรายละเอียดพื้นฐานต่างๆของทุกประเทศที่ต้องรับประกันให้เด็กและเยาวชนในประเทศของตนอาทิเช่นสิทธิในการมีชีวิตรอดสิทธิที่ได้รับการพัฒนาสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองสิทธิที่จะได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกหรือในความคิดเห็นค่ะหรือในอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบหรือที่เรียกว่า Conventions on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women หรือที่เรียกว่า CEDAW นะคะเพื่อขจัดการปฏิบัติต่อสตรีรวมถึงสตรีที่เป็นเด็กทั้งในเรื่องการเมืองสังคมวัฒนธรรมและ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
12% ของประชากรเยาวชนทั้งประเทศค่ะซึ่งจะดูจากสถิติแล้วตามภาพประกอบบนสไลด์นะคะจะเห็นว่าเยาวชนที่ก่อคดีตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2565 ในแต่ละปีมีจำนวนที่ลดลงเรื่อยๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นดิฉันมองเห็นว่ากฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เยาวชนก่อคดีอาชญากรรมมากขึ้นแต่เราอาจจะต้องไปดูการนำกฎหมายที่มีอยู่มาบังคับใช้อย่างจริงจังเป็นกรณีไปค่ะเราไม่ควรนำกรณีเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นมาเป็นข้ออ้างในการแก้กฎหมายเพื่อลงโทษเยาวชนไม่กี่คนและเยาวชนอีก10ล้านคนก็ต้องรับผลกรรมนั้นไปด้วยนะคะสิ่งที่ฉันอยากให้มีการแก้ไขอย่างจริงจังมากกว่าการเพิ่มโทษในกรณีของเยาวชนที่กระทำความผิดคือการมองลึกลงไปที่ปัญหาในระบบ1ระบบการศึกษาที่ป้องกันการกลั่นแกล้งในโรงเรียนนะคะหลายๆเพื่อนสมาชิกหลายๆคนก็ได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ anti bullying หรือว่า zero tolerance to bullying นะคะหรือระบบป้องกันการปลอดภัยในสถานศึกษาและ2นักจิตเวชนะคะในโรงเรียนหรือสถานศึกษานะคะและ นักจิตเวชเฉพาะทางสำหรับเยาวชนนะคะ3การปฏิบัติตามหลักสากลตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่เราได้ลงสัตยาบันไว้แล้วค่ะ สิ่งที่ฉันอยากให้มีการแก้ไขทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงมีพฤติกรรมก้าวร้าวชอบใช้ความรุนแรงทำร้ายผู้อื่นพฤติกรรมเหล่านี้หากไม่ได้รับการแก้ไขพฤติกรรมเด็กก็จะเริ่มเบ่งเบียนออกจากสังคมหากไม่ได้รับการแก้ไขก็จะพาไปสู่การละเมิดกฎหมายในที่สุด และถ้าพฤติกรรมที่ละเมิดกฎหมายยังไม่ถูกแก้ไขอีกก็จะเกิดความรุนแรงในการละเมิดกฎหมายมากเพิ่มขึ้นจนเกิดเป็นคดีอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันค่ะท่านประธานสุดท้ายที่ฉันอยากจะฝากให้กับทุกคนได้คิด ว่าสิ่งสำคัญมากกว่าการแก้ไขกฎหมายคือประเทศเราได้ดูแลคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนได้ดีมากน้อยเพียงใดให้การศึกษาเพียงใดในการอบรมเลี้ยงดูมีคุณภาพเพียงพอหรือไม่ได้สร้างสวัสดิการต่างๆเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับเยาวชนแล้วหรือยังค่ะรวมไปถึงเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจได้มีการฟื้นฟูเพื่อที่จะกลับมาสู่สังคมอีกครั้ง แล้วหรือไม่ขอบพระคุณค่ะ